เอ้ย
ในบ้านดีกว่ามั้งพี่ อะไร
ลูกเขียว ขอแบ่งหน่อยนะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเอาไปเลย
นี่ผมทิ้งไว้แล้วผมให้พี่เต๋อมาเก็บ
ลูกเขียวอ้วนเอาลูกเขียวอ่ะ
พี่เต๋อมาเอาไปดินี่
I got supplies.
ผมเก็บมาแล้วผมเอาแค่นี้พอ
นี่ใครอ่ะ
ไอเอกเอากูอีกแก
อะไรพี่
ไอ้อ้วนนี่ไหนอ้วนทิ้งไหนพี่
ไม่ใช่เหรอ
อะไรวะ
นี่ลูกเขียวลูกเขียวพี่เต๋าลูกเขียว
I got supplies.
แล้วข้างบนนี้เอาไปยังเนี่ยบนเนี้ย อ๋ออ้วนอยู่ข้างบน
อ้าวอ้วนอยู่ข้างบน อ้วนเดินหาไปฮะยิงใครอีกแล้วอ่ะ
ยิงหวัดยิงหวัดที่
เดี๋ยวผมไปสร้างตุ๊กตาหิมะแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมมา เฮ้ยขี้เกียจไปละเดินไกล
เอกทางที่เอกไปเป็นทางที่เอกไปมันมีคนยิง airdrop นะ
เอาล่ะ <laughs> กลับแล้วเดี๋ยวสร้างยังไม่เสร็จเดี๋ยวตายก่อน
บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน
เดินดิ
เดินแล้ว
เอ้ยผม
มาแล้วนะ ไปทางนู้นแล้วนะ ไปทาง
Marked a
ถอย
นู้นแล้วนะ
location.
ผมถอยกลับมาแล้วนะ
พี่ โอเคได้ละ
มาแล้วนะ
เฮียยิงผม
แล้วผมวิ่งไม่ได้ด้วย ไปละ
พี่มองไม่เห็นว่ะ
Marked a location.
ไม่พี่มองไม่เห็นมัน
ผมก็มองไม่เห็นเลยเล่นยาก
ไอ้เหี้ยอยู่มองไม่เห็นเลย
พี่มองไม่เห็นมัน
หน้าผม
ไหนวะเจอละ
ไอ้ขี้ยเอ้ยต้นไม้บัง
เจ็บหนักพี่ ล้ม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 ชาร์จเลยพี่ตัวหนึ่งล้มละ ตรงต้นไม้ต้นไม้
Watch out!
ระวังต้นไม้ระวังต้นไม้
Marked a location.
ระวังต้นไม้นะ
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียว
ระวังนะ
กระสุนผมจะหมดแล้วแม่งยิงกว่าจะตาย
เอกมีน้ำจับบ้างว่ะตัวมันตายอ่ะ
มีกิฟตรงอ่ะ
เอออะไรก็ได้เอามาให้หน่อย
โอเค
พี่ส่องอยู่ข้างบนให้อยู่ ไอ้ต้นไม้คนปลูกนี่คนสร้างมันรู้เหลี่ยมเลยนะให้บังให้บัง
โอ้โห เอ้ยผมมีคูณสี่นะใครเอาคูณสี่ไหม
เอาเอาเอาผมเล่นสันในอยู่
เอา
เดี๋ยวนะ เอาพี่อ้วนเป็นเบอร์สี่ได้ไงเนี่ย
เฮ้ย airdrop หล่นเหรอ ใครยิง airdrop ป่ะอ่ะ
ไม่มีไม่ได้ยิง
เนี่ยหล่นมาแล้วเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นป่ะ
เออ ระวังมีคนมานะ โหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว
รอเอกอยู่
กำลังไปพี่ อ่ะ
โอเคขอบใจเอกไปเอาไอ้ดอกไป ให้ไปเอาไอ้ดอกไป
อีสัตว์ได้แล้วเอดับ
ลงไหนอ่ะ พี่มาคูณสี่ที่ผมขึ้นมา
เออ
เอ้ยผมมีเก็บเสียง
มีรถวิ่งอยู่ทางนู้นนะ
AR นะ
Marked a location.
ผมมีเก็บเสียง AR นะ
วิ่งไปทางนู้นแล้ว
นอกจากสไนมีอะไร
เก็บเสียง AR มาเอาที่ผม อย่างเดียวเลยเอกมีแค่สไนอย่างเดียว
ใช้ขาเข้าแปดดีกว่าโมซินไม่ค่อยดี ทิ้งกระสุน
บอกเก็บเสียง AR ใครจะเอาบอก
ผมมีแล้วครับ
มีอันหนึ่ง โอ้ผ่ากลางเลยเหรอเอาเรื่องวะ นี่แหละเขาเนี้ยแหละ เอารถตั้งบังเกอร์เลย
แต่ระวังเลสโซนนะ
อยู่ห่าง ห่างห่างกันไว้พี่ห่างห่างกันไว้เฮ้ยพี่
เฮ้ยมีคน
มันบั๊กอะคน
Watch out!
มีคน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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
มีตี้ mark แล้ว mark แล้ว
เฮ้ยเชี่ยโดน
เต่าโดนแล้ว
ไม่เห็นด้วย
บนบ้านยิงมาพี่
ไม่ใช่บนบ้านหรอก
โอ้ยตกใจตรงบ้านยิงมาโกดังเหรอพี่
นี่ไอ้เต่าโดนหลังหินนี่
สีฟ้า
เอกข้างล่างว่ะ
ใช่ข้างล่างพี่
เอกข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ
ต้องไปว่ะพี่
พี่
ต้องไป
เบอร์สี่พี่อ้วนนี่ว่ะดู
เต่าพี่ล้างแค้นแล้วเต่า
พี่
อ้าวเหยียบโดนใครเนี่ย
เชี่ยยิงน้องกูไอสัตว์
อยู่ไหนวะเอก
ยิงแบบ
มันอยู่ในบ้านสีฟ้าพี่แล้วก็ข้างนอกอีก
วิ่งหนีแบบงงๆอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะถอยเถอะ
เฮ้ยเอดับนี่ว่าไอสัตว์
อุ้ยเชี่ยแม่นจังวะ
พี่มันมี MK14 ด้วยใครเล่นไหม
เออ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ผมเล่นสไนดีกว่า
เฮ้ยเขาเราแม่งโดนต้องถอยวะพี่เฮ้ย จากไหนวะ
เฮ้ยมันยังไม่หมด
มันต้องมีนอนอยู่อีกอ่ะ
ใช่ พี่
อ้าว
ต้องมีนอนอีกเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยว
ผม smoke ให้นะผม smoke ให้
ทางนี้ทางนี้แหละแถวนี้แหละ
Marked a location.
แถวนี้แถวนี้
หลักต้นไม้เปล่า
ไม่แน่ใจ ระเบิดมาอีกลูกอีกมองไม่เห็นนะ
พี่รอก่อนนะรอก่อนเดี๋ยวผม นี่
ไม่ทันแล้วอุ้ยยังทันอยู่
พี่ถอยเข้าไปใน smoke ได้ปะ
เอกแต่ยังอะ
Marked a location.
ยังพี่
เอกแต่ยัง
นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้
กูไม่มีลูกเลย
จะมืดแล้วมืดแล้วหน้าจอมืดแล้วนะ
ไปแตะ
เอก
หน้าจอ
พี่
แต่ยัง
ผมมืดแล้วนะ
ไปแตะพี่อ้ำพี่อ้ำไปแตะพี่อ้ำไปแตะ มันอยู่ไหนวะ
อ้วนมันโล่งเลยอ้วน
ก็ต้องเอาแล้วล่ะพี่ผมมืดแล้วหน้าจออะ
ชุบเลยชุบเลย อ๋อเจอละ โอ้ยเป็นไงไอสัตว์
สวยเอกขอบใจมาก
แม่ง นี่บอกนี่
รถตู้พังปะเนี่ย
พังพี่มันมีคูณ8นะมาเอาคูณ8นะ คูณ8 M4 ผมใช้สกาดีกว่า ช่วยชีวิตผมมาหลายตาละ พี่เมื่อกี้พี่เล่นสไนป์พี่เอาคูณ8ไหม
มานี่มานี่มานี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถก่อน
รถจะระเบิดแล้วนะพี่
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ไปอยู่อะ
เอออ้วนรถจะระเบิดแล้วนะ
เออทีเดียว
เราเอารถมันไปดีกว่าไหมรถสี่อะข้างล่างอะ
แต่เราไปทางนู้นเราจะโดนทางนั้นยิง
สะกิดอีกแค่ไม่กี่นัดเราแตก ต้องลองเสียงแล้ว
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
อ๋อจะมาเล่นด้านหลังอะ พี่ต่อรอก่อนนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยมีตีนมีตีน
เฮ้ยมีคน
ข้างบน เฮ้ยมีรถมา
มาแล้ว
โอ้ยเฮียพี่ถอย
เฮ้ย ไอเอกไอเอก
โอ้ขอโทษ
โธ
ขอโทษพี่
่
โอ้โห ขอโทษ
ระเบิด
เดี๋ยวผมชุบ
กูตาย
โอ้โหแม่ง
ระเบิด ใกล้ๆกูแหละ กูเห็นแล้วมึงง้างติดแน่
ไอ้เฮียแม่งอยู่ดาดฟ้าอีกฝั่งหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย
Marked a location.
หืม อะไรนะ
มันอยู่บนดาดฟ้าตึกข้างๆเรานะ
เสียงไก่หมด
อ๋อพี่อ้วนไปแล้ว โอ้ผมเฟี้ยวว่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ผมสนุกแล้วกัน
ที่เราสั่งดู
มาดิ มึงจะมามึงก็มา
อ่า ไม่มี
อยู่บนดาดฟ้าข้างบน
อืม
ข้างๆเรา เอกระวังโดนข้างหลังยิงเอก
ไม่มีอะไรเกิน
เอกเล่นเหลี่ยมเนี้ยเอกโดน
มี
ถ้าเขามาเอกโดนหลอย
ข้างหลังด้วย
ไม่เห็นเนี่ยไม่มี
เออ โดนระเบิดไฟเหรอพี่ เจ็บหัว โอ้โห
โหเฮียโดดเข้ามาสามย่ำอยู่ข้างในอะสาม
หลายตัว จัดเลย
อ้าวเปลี่ยนกระสุน
โอ
โดน้ช็อตเป็ดโดนช็อตเปลี่ยนกระสุนพี่
ย อืม
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
แล้ว
สวยฮะสวยฮะ
แล้วตรงนี้อยู่ไหนวะ
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ออกอ่ะ
ไม่มีรถอยู่ตรงสะพานนะอ้วนโอ้วงไกลที่ไหนเลย
ไปเอารถกัน
เออไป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 
รถมารับไม่ต้องวิ่งมาหรอก
มาเลยมาเลย
เราต้องไปทางนู้นเราต้องไปทางนู้นอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ใช่
พี่ระวังกับดักนะผมวางไว้อยู่นะ
เออเออใช่ใช่ใช่เอามาพี่
อยู่เฉยเลย เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีรถมีรถมีรถ
Marked a location.
มาแล้วมาแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว รถระเบิดนะ
แล้วเป็นอะไรไม่รู้นะตอนแม่งจะมูฟเนี่ยแม่งชอบมีรถไอ้ห่า
เอกถอยก่อนดีกว่าเอก
พี่
เอกเพือกล้มสามตัวเลยนะ
เล่นตั้งนานไม่มา
ล้มหมดเลย
เออมึงต้องถอยแล้วแหละ ก่อนที่มันจะวิ่งมา
ฮะ
ชุบทีละคนชุบทีละคน
กด
ชุบอ้วนก่อนก็ได้ชุบใครก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไม่ผมไหวอยู่
มันยิงกดเดี๋ยวเพื่อนมันต้องมาแน่ กูสโมกเข้าไปอีก
เอกเดี๋ยวพี่ชุบเอง
ได้
เอกยิงค้ำไว้ กูสโมกไว้
เอกไปยืนครับ
เดี๋ยวไปเล่นก่อนก็ได้
ให้มันรู้ว่ามีคนคอยยิงอยู่นะเว้ยจะได้ไม่กล้าชาร์จ
เดี๋ยวเราไปไงต่อวะเนี่ยรถควันหมองกุยเลย
เชี่ยผมไม่มียาผมมีแค่ไอ้นี่ผ้าพันแผล
โอ้โหผมลืมให้ยาด้วย
โอ้ย
เกียร์วงแล้ว
กูตายวงนี้แหละ
แล้วก็สู้แม่งวงเนี้ยแหละ
ผมก็ไม่มียาด้วย
อืม อะไร
สู้เลย
ผมก็ใส่ผมก็ใส่
มันก็ไปไม่ได้เราก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ไม่มียาด้วยพี่ชิบหายแล้ว
ไม่มีเหมือนกันครับมีแค่ผ้าเทปพันแผล
ก็เทปอยู่เหมือนกันเนี่ย
หมดแล้ว10 อัน
มันคิดว่าในบ้านมีรถ
มันก็ไปกับกูไม่ได้ เพราะมันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
มีมอไซค์ซ้ายมือพี่วิ่งไปเลยเดี๋ยวอย่างน้อยเราต้องรอดอ่ะเดี๋ยวผมยิงโกดเอง วิ่งไปวิ่งไปเอามอไซค์ อย่างน้อยต้องรอด
มันขึ้นบ้านไปแล้ว มันขึ้นบ้านนู้นไปแล้วมันอยู่บนบ้านนู้น
Marked a location.
ไอ้เหี้ยมันยิงรอดเอาเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันยิงรอดป้ายรถเมล์ได้ด้วยเหรอวะ
มันก็ไปไม่ได้หรอก
อยู่ไหนวะ
มันก็ยอมตายเหมือนกันแหละ
ไอ้เหี้ยยิงรอดป้ายรถเมล์ได้ด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
วงไกลมาก
ของตัวพี่น่าจะมียาอยู่ห่อหนึ่งมั้ง
นี่เดี๋ยวผมมาตายตรงนี้ดีกว่าจะได้เอาผ้าพันแผลผมได้ผมมี10 อัน มาตายใช้ก่อน
โบเลือดหมดนะ โบเลือดหมดแล้วนะ
ข้องใจกับอันนี้ว่ะมันอยู่ไหนยิงวะ อ๋อ
มันอยู่ในบ้านน้ำมาแหละ
ชั่วโมงเลย
มันเป็นดวงนะเราอยู่ตั้งนานไม่มาเฮียพอเรามูฟกลับไปรับคนเฮียมา
อันนี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ตอนนั้น